ช่วงเดือน 4 เดือน 5 ทุกคราที่ลมฟ้าลมฝนมาเยือน ชีวิตเด็กๆชนบทเช่นเราจะรู้ดีเลยว่าควรรีบทำอะไรกัน สายลมที่พัดมาค่อยบ้างแรงบ้าง ส่งผลให้กิ่งมะม่วงไหวเอ็นไปมา ราวกับมีคนขึ้นไปขย่มอย่างนั้นละ ผลมะม่วงที่สุกและก็ไม่สุก เริ่มร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน เสียงดังตุบตับตุบตับ บรรดาเด็กๆที่รออยู่แต่ต้นมะม่วง ต่างรีบกรูกันเข้าไปแย่งเก็บผลมะม่วงอย่างสนุกสนานเลยล่ะ บางคนเก็บไปกินไปก็มี แม่ใครล่ะจะไปอดได้ มะม่วงก็หอม รสชาติก็เยี่ยม มะม่วงถือเป็นผลไม้ในฤดูกาลที่ปีหนึ่งจะมีกินสักหน จึงไม่แปลกที่บรรดาเด็กๆและผู้ใหญ่จะรีบขวนขวายออกมาเก็บกัน ชีวิตชนบทก็แบบนี้แหละครับ ใครที่เคยผ่านชีวิตแบบนี้มา คงระลึกถึงเหตุการณ์เหล่านั้นได้ดีนะครับ วันนี้ที่สวนลุงยิ้ม ลมก็แรงพอสมควร มะม่วงหล่นตุบตับตุบตับ แต่ไม่มีใครแย่งเก็บหรอกครับ แม่อายุปูนนี้แล้วจะไปแย่งเก็บกับเด็กได้ยังไงล่ะครับ แม่ดูสิครับ กล้วยเกลยหักก็มี เอาว่ากันไปตามฤดูกาล มะม่วงก็โยกไปโยนมา นี่เป็นมะม่วงแก้มแหม่มนะครับ ลูกไม่ใหญ่ไม่โตหรอกแม่แต่รสชาติเขานี่ใช้ได้นะครับ ก็เลยเก็บเอาไว้ สุดท้ายก็เป้าหมายก็คือ เพื่อจะไปทำเป็นมะม่วงแผ่นแหละครับ การนำมะม่วงมากวนเป็นมะม่วงแผ่น มันก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมายาวนาน ส่วนจะนานแค่ไหนอันนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใครเป็นคนคิดริเริ่มก็ไม่ทราบ แม่ฉลาดเหลือเกินครับ ช่วงนี้มะม่วงออกเยอะ ก็อย่าปล่อยให้มันเน่าทิ้งนะครับ เอามาทำเป็นมะม่วงแผ่นเอาไว้กินกันไว้นานๆนะครับ